วันนี้ดรีมมารีวิวขนมหยกสดที่ดรีมชอบกินมากๆค่ะ อันแรกเลยนะคะ ชอบที่สุดเลยก็คืออินทนิลค่ะ เหนียวหนึบ นุ่ม อร่อยมากๆเลยอ่ะ ไม่เคยกินอินทนิลร้านไหนอร่อยเท่าร้านหยกสดเลยค่ะ แล้วกะทิที่ดรีมราดลงไปนะคะ คือมีความหอมแบบหอมมากๆ เป็นเอกลักษณ์สุดๆเลย เอาตรงๆเลยนะ คือดรีมอ่ะไม่เคยคิดจะกินเมนูอินทนิลเลย เพราะดรีมรู้สึกว่ามันก็แค่ก้อนแป้งๆอ่ะ อร่อยตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย พอมาเจอร้านหยกสดอะทำให้รู้เลยว่าอร่อยมาก อันต่อมาที่ชอบมากๆเลยนะคะ ก็เป็นลอดช่องน้ำตาลไหม้ค่ะ ลอดช่องคือหอมใบเตยมากๆ แล้วก็เส้นอวบ แล้วให้มากับแตงไทยอ่ะ แล้วปกติดรีมเป็นคนที่ชอบกินน้ำกะทิแตงไทยมากๆ แล้วมาเจอกับลอดช่องที่หอมๆใบเตยอย่างเงี้ย คือที่สุดเลยค่ะ ถ้าเกิดดรีมมีน้ำแข็งอะ แล้วดรีมเพิ่มน้ำแข็งลงไปอะ ดรีมว่ามันอร่อยฟินสุดๆเลยค่ะทุกคน เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ดรีมรู้สึกว่าอยากจะซื้อตุนติดตู้เย็นไว้เลยอะ ชอบมากๆ หอมสุดๆเลยค่ะ ใครที่ชอบกินลอดช่องนะ ดรีมแนะนำเลย เป็นลอดช่องที่ถูกต้องแล้วก็อร่อย ต่อมาค่ะ เป็นขนมถ้วย เป็นขนมถ้วยที่อร่อยมากๆ เออ จริงๆ ดรีมเป็นคนที่ชอบกินขนมไทยอยู่แล้วเนาะ ดรีมว่ามันอร่อยอะ อร่อยมีเอกลักษณ์กว่าร้านอื่นๆนะคะ แบบมีความหอม แล้วข้างล่างก็จะเป็นกะทิใช่ไหมคะ มันแบบนัวเข้มข้นมากๆเลยอะ บอกไม่ถูกแต่อร่อยค่ะ ขนมถ้วยอยากกินสัก 3 อันอะ ต่อมานะคะก็จะเป็นขนมเทียนแก้วค่ะ ไม่รู้ว่าเรียกชื่อถูกไหมเนาะ ดรีมลืม ไส้ข้างในอะค่ะ มีความหวานน้อยกว่าร้านอื่นมากๆ แล้วก็มีความเผ็ด แต่ดรีมอะชอบแป้งด้านนอกค่ะ มันหอมใบเตยมาก โดยรวมก็อร่อยอีกเหมือนเดิมค่ะ และก็ปิดท้ายด้วยน้ำใบเตยนะคะ เป็นน้ำใบเตยที่หอมแล้วก็สดชื่นมากๆ เป็นการปิดท้ายที่ดีเลย ทั้งหมดที่ลองวันนี้อร่อยมาก และเดี๋ยวจะไปกินให้ครบทุกเมนูเลยค่ะ